สวัสดีครับชาวขอบสนามทุกท่านครับวันนี้จะมาพบกันในช่วงใหม่ของเราครับกับขอบสนามไฮไลท์บุนเดสลีกา พากย์โดยเดนัสซัตบทแม็กซ์นะครับ เป็นเกมระหว่างแฮร์ธ่า เบอร์ลินกับบาเยิร์น มิวนิคครับบาเยิร์น มิวนิคลุยขึ้นมาทางด้านขวานะครับมีรออยู่สองคนให้มาที่อัลฟองโซเดวิสครับรับบอลมาเดวิสล็อกมากระชากตรงนี้จ่ายมาเลวานดอฟสกี้ปล่อยหลอกแล้วโทมัสมุลเลอร์ยิงเข้าไปง่ายๆเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับบาเยิร์นขึ้นนำอย่างรวดเร็ว โอ้โห เป็นการเปิดตัวที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยครับสำหรับแฮร์ธ่าบาเยิร์นมาต่อเนื่องเลยครับเลออนกอเรสกากระชากขึ้นมาลุยมาคนเดียวให้มาที่แซชนาบรีหยอดเข้ามาเลวานดอฟสกี้โบกติดเซฟผู้รักษาประตูบอลไปชนคานแล้วบอลมันยังลอยอยู่ตรงเขตอันตรายเลวานดอฟสกี้เลยโบกซ้ำเข้าไปง่ายๆครับสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้อุตส่าห์ปัดไปชนคานก่อนได้แล้วนะครับโกรกอฟสกี้แต่ว่าไม่ไหวจริงๆครับจังหวะที่สองได้แต่ยืนรอชะตากรรมครับจบครึ่งแรกครับบาเยิร์น มิวนิคนำสองประตูต่อศูนย์ครับผู้บริหารบาเยิร์นนำโดยโอลิเวอร์คาร์นี่นั่งชิลเลยครับแล้วมาอีกครั้งโบยาต้าไปพลาดครับโดนมุลเลอร์แย่งมาให้ไปที่มูเซล่า ล็อกเข้าขวายิงสามประตูต่อศูนย์ครับหยุดไม่อยู่แล้วครับทีมเสือใต้ โอ้โห ก็แทบจะการันตีสามคะแนนแล้วนะครับแต่สามลูกพอไหมไม่พอครับบาเยิร์นลุยต่อเลอรอยซาเน่แหวกเข้ามา ชิงกับโทมัสมุลเลอร์หลุดมาตัวตัวจ่ายมาเลวานดอฟสกี้โล่งๆจะไปเหลืออะไรเลยครับโอ้สี่ประตูต่อศูนย์ครับบาเยิร์น มิวนิคครับ อืม โอ้ง่ายดายเหลือเกินครับเลวาน ลูกเตะมุมของบาเยิร์น มิวนิคครับเปิดมากัวซี่โบกชกเลวานดอฟสกี้โบกห้าประตูต่อศูนย์ครับเป็นแฮตทริกครับของเลวานดอฟสกี้ครับเป็นแฮตทริกที่สิบห้าของเขานะครับในการเล่นบุนเดสลีกาจบเกมครับบาเยิร์น มิวนิคเอาชนะแฮร์ธ่า เบอร์ลินไปห้าประตูต่อศูนย์ครับการพากย์ไฮไลท์วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเจ้าของลิขสิทธิ์บุนเดสลีกาแห่งเดียวในประเทศไทย พี พี ที วี มาด้วยนะครับส่วนแมตช์หน้าครับจะเป็นเกมไหนมาติดตามกันวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ